มิมิมาเร็วเร็ว มาเร็วมิมิมา มิมิมาเร็ว ใครวะ คนนี้ใครวะ คนนี้มีมือค่ะเอาใหม่เอาใหม่ค่ะ เอาใหม่ค่ะแม่ใหม่เอามาเร็ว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 ใครคะมิมิมา เอาเร็ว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  ใครวะ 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 นี่ค่ะมีหมูค่ะ พรุ่งนี้มีหมูจะอายุสองขวบแล้วค่ะ Happy birthday นะลูกนะ
ที่เป็นตัวแทนไปแข่งขันสู่เวทีสากลอย่าง Miss Universe ครับ
คนสวยของแม่ เอามา เอามาเร็ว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 
ล้วน เป็นแรงบันดาลใจ และเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราชาวไทยทุกคนครับ
แม่แกล้งเหรอลูก แม่แกล้งอ้วนเหรอลูก
รวมถึงเวที Universe Miss Universe
เออนะคะ
คือการที่คุณ
แม่แกล้งอ้วน
ได้ทำตามความฝันในสิ่งที่เราฝัน
แม่แกล้งอ้วนเหรอลูก
และวันนี้ได้เกิดขึ้นแล้ว
แม่แกล้งอ้วนเหรอลูก
โดยการที่คุณได้ cover เป็นนางงามที่คุณชื่นชอบ
Happy birthday to Mimi ค่ะ
มาให้พวกเราได้ชื่นชมแบบนี้ ได้ส่งกำลังใจแบบนี้นะครับ
Happy birthday ก่อน Happy birthday
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดทั้งสี่สิบสี่ท่านด้วยครับ
Happy birthday คนสวยอันนี้คนไหนคนสวยคะคนนี้เหรอลูกเหรอคนนี้เหรอคนนี้เหรออายุสองขวบอ่ะใช่ไหมลูก
ขออนุญาต recap สั้นๆนะครับ เพื่อให้ท่านได้ทราบเราคงได้ติดตามการประกวดนี้มาอย่างยาวนานแล้วนะครับ ทั้งสี่สิบสี่ท่านนี้กว่าจะมาถึงรอบนี้ได้ครับ
<laughs> เอาไป อีกที เอามาหาแม่เร็วมามิมี่มาเร็วๆแม่อยู่ไหนอะ
เขาต้องผ่านการเก็บตัวในการ ที่เดอะมอลล์บางกะปิและเก็บตัวที่
มาเร็วๆมาเร็ว
โรงแรมมีสไตล์มีเซียมโฮเทลนะครับซึ่งอ่าต้องขอประมือซะก่อนครับมา
แม่อยู่เนี่ย <laughs> มาแล้วค่ะ
นะฮะ
มาแล้ว
ทุกท่านกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ผ่านความมุ่งมั่นความตั้งใจนะครับและฝ่าฟันมาถึง
มาแล้วเอาเร็ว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  โอ้โห bye bye ค่ะทุกคน
สี่สิบสี่ท่านสุดท้าย
Happy birthday มิมี่นะคะ
ค่ำคืนนี้ครับ ทั้ง สี่สิบสี่ ท่านจะต้อง
Happy birthday มิมี่